เอาละครับจะเปิดนาโพรงแล้วครับผม เป็นปลวกครับ ค่อยๆด้วยนะอย่าให้ทะลุรังพลุเด้อ เห็นไหม เอาละครับไก่จีเอารังออกได้แล้วครับผมเดี๋ยวพามาดูครับ สวยมาก แหม เออเออ มีเมียยังไม่เมาอยู่เมียนึงเห็นไหมน่ะ สวัสดีครับพี่น้องพบเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับในช่องชีวิตไงสายลูกทุ่งครับ วันนี้ผมมาโนนสูงกับผมมาหา ตอนแรกตั้งใจมาหามิมครับเอาตะกร้ามาพร้อมเลยครับพี่น้อง แต่ก็หามาสักพักแล้วก็ยังไม่เจอมิมครับผมแต่มาเจออย่างอื่นแทนครับผมครับฟลุกครับฟลุกเดี๋ยวพาไปดูครับผม ว้าวว้าว เห็นบินเป็นสายมาเลยครับผม อยู่พุ่มข้างหน้าเรานี่แหละครับ ผมขับรถมาเรื่อยๆมาเห็นแม่มันบิน บินผ่านนาครับผมครับก็เลยขับตามมา มันเป็นทางครับตรงนั้นเป็นทางนี่ผมก็ขับมาตรงนั้นเป็นห้วยใช่ไหมฮะมันหากินก็ห้วยครับ ผมมีแม่นี่มันบินตามทางมาครับผม ผมก็เลยขับตามมาครับผม จนมาถึงรังเลยครับบินตามถนนครับผมครับ โอ้ไอตัวนี้มันพาเพื่อนตายไปเลยครับผม แต่มาดูดูครับว่าพอจะพอเอาได้ไหมนะบินออกแล้วแย่งแล้วแย่งเลยพี่น้อง โอ้เป็นปลวกที่พอเอาได้อยู่เด้พี่น้องขุดได้เด้นี่ ทางวันที่พาพานภูมิมาจัดการครับผม มากับพานภูมิพอดีเลยครับ สวัสดียามค่ำคืนครับพี่น้องมากับพานภูมิกันน้องเวฟครับผมครับ
สวัสดีครับ
ก็ว่าจะมาตีต่อหลุมกันก็มือใหม่กันทั้งหมดนี่แหละครับผมพานภูมิกับพึ่งเคยกันน้องเวฟยิงเลี้ยวใหญ่ครับ <laughs> จิตื่นซะมานี่ <laughs> เอาละเงินนั่งต่อเราอยู่กันอันนี้แผนสองนะพี่น้องเด้อ
แคนสองครับ
แต่ว่าเราจะใช้น้ำมันอุดแหละแต่พานภูมิบอกขอแผนสองไว้นิดนึงครับผมครับไว้เพื่อฉุกเฉินครับผมไว้เผาครับ อ่ะโอเคไปต่อหลุมครับอยู่กับปลวกครับผม
ของบ่ายครับ
อุปกรณ์เพียบเลยครับ
ล้างไหนก่อนล้างไหนตรงไหนคือมีไหม
นี่แหละข้างหน้าเรานี่แหละ เอาพี่น้องเดี๋ยวพาไปดูปากรูมันครับ มีทหารยามอยู่ตัวหนึ่งครับผม นั่นนะครับ ครับผมก็ให้พันภูมิเตรียมยาสลบครับผม เอาน้ำมันนี่ครับหลายๆเลยโฉกๆหน่อย นัดแรกเพราะว่ารูหน่อย อ่าโอเค หยัดเนียนๆเด้อ เอาละพอแล้วครับ ใส่หลายๆเดี๋ยวมันจะ เหม็นแป๊บนึงภูมิ เอ่อพานภูมิไม่เคยเดี๋ยวต้องติ้วครับนี่เด้อพานภูมิไอตัวทหารยามน่ะเอาอันนี้บีบใส่ นี่นี่เอาขวดนี่บีบใส่ปุ๊บปุ๊บ ให้ปีกมันเปียกเด้อ นี่มันเข้าไปแล้ว เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องให้พรานภูมิจัดการก่อนบีบใส่ปุ๊บปุ๊บแล้วก็สำลีสำลีเลย ตามด้วยสำลียัดบับ โอเคยัดแน่นๆเด้อ
อุ้ย ปลากระพงแตก
ลุบบุบโอ้ยแตกเอาพระ อืมยัดแดงโผดปากแตกเลยเดี๋ยวมันจะออกมาพุ่มเร็วรีบทำ
เบียบมานี่หมิ่นภาษาดู
มีตัดผ่าเร็ว
ต้องไปก่อนนะ
เร็ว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  เดี๋ยวผมไปเอาดินถมกันเลยไปนึง เอาละครับก็ยัดพาไปแล้วครับผม ทหารยามถูกจัดการแล้วครับ <laughs> โอ้ส่งหน้า เอาละก็เดี๋ยวรอดูอาการมันก่อนครับว่ามันจะยังไงมันมีรูออกทางอื่นไหมเดินอ้อมปลวกเลยพวกเรา วางกำลังรอบปลวกเผื่อมีรูอื่น
รู้รู้อื่น
มันเป็นปลวกครับมีรูหนูครับผม
รูมันถึงบนนะผล
เนี่ย เคเค ครับผมก็ถางทางเคลียร์ทางออก สะดวกแล้วครับพี่นี่
มีรูเห็นตรงนี้
ขอดูใกล้ๆหน่อยมีเสียงบินยัง
อย่าง
นี่ครับปากรูมันใกล้ๆเนาะ
เงียบกิ๊บ เปียกวะ
เดี๋ยว
เสียงละ
เสียงงื้อๆนี่เมื่อกี้
อืม ถึงทุบตรงนี้
อืมให้มันตื่นนะมันจะได้บินมันจะได้สลบไวๆ แต่ก็ยังยังไม่ได้ยินเสียงเนาะ
เงือเดียวเมื่อกี้นี่
ถ้างั้นเดี๋ยว เอาน้ำมันเข้าไปอีก ก็วางแผนจะใส่น้ำมันเพิ่มครับเพราะว่าต่อไม่บินเลยครับผม อุ้ยชุบกว่านั้นพุ่มโชกกว่านั้น เอาจนทั่วแผ่นพาเลยอะเพราะว่าผมใช้พากับไดสำลีมานิดเดียว
มาปกติกินมันก็ต้องออกแล้ว
อันนี้พาครับ อุ้ย <laughs> เอาละครับอุ้ย ทำลายปากโพรงมันหมดเลยครับผม โพรงใหญ่เลยทีนี้ รวมพดว่าผม รวม
รวมดอก
โอเคอ่ะดูต่อไปเด้อ
มันค่อยถูกโลกกับน้ำมัน มันจะออกแล้วแม่เหมือนรถขับแข่งกันเลย
พานภูมิบอกว่ามีเสียงแล้วครับที่นี่รอบนี้
เหมือนรถขับแข่งกันเลยครับ
เป่าน้ำมันกลับไปครับ นี่เหมือนเหมือนรถแข่งเลยนี่
บืนบืนบืน
<laughs> เอาละก็ฟังจนกว่าเสียงจะเงียบเด้อ หรือไม่ก็เสียงน้อยน้อยลงอ่ะแล้วเราก็จะเริ่มขุดกัน
บินชนด้วย
<laughs> ดูดีๆนะ <laughs> เอาพี่น้องพันภูมิอยากให้ฟังเสียงครับฟังเสียงรถแข่งครับผมเอาพันภูมิเอากล้องไปไกลๆเดี๋ยวเป็นเงียบๆเลย เป็นไงพี่น้องเสียงรถแข่ง
ไม่รู้ว่าในกล่องจะได้ยิงไหมครับ
ได้ยินอยู่นะทาหูเราได้ยิน
เสียงรถแข่งนี่ครับ
เอาละก็ เสียงสนามรถแข่ง <laughs> เดี๋ยวรอสักพักครับบางทีกันนู่นเลยคลิปยี่สิบนาที
เฮ้ยนะ
อุ้ยปิดไฟ เอ้ยออกมาไงล่ะพุ่ม
จะปอง เอาเลย
เอ้ยจัดการไอ้ตัวที่ออกมาก่อนพุ่มเออแล้วก็ปิดปิดปิดรูที่มันออก นี่แหละครับมีเซอร์ไพรส์เสมอ <laughs> ตกกันนา <laughs> กันนาอย่างสูง น้องเว็บเกือบยังไวเลย เป็นไงล่ะรถแข่งมันทะลุออกมา
มังชนวะ
ไม่เป็นไรหรอกเฝ้ามันไว้มันมันออกมาก็
เนี่ยออกมาที่นี่
จัดการเลย
ชนลงมาเลย
นี่มาเจอขาแรงนี่
มันทำคนละยี่ทีเลย
ไหนมันทะลุออกมาได้ยังไง
ไม้ชนนี่เปิงเลยเหรอ
นี่ ซ่อมยัง
ต้มเหรอเอาหายไปเลย
โอเค <laughs> ชนชนไปดันเปิงมันมีมันมีจุดหนึ่งที่พามันไม่หุ่ม หุ่มไม่ดีป่ะเถอะ เสียงเงียบลงยัง
ข้าเก่าอีก
นี่เอาเอาเอารอให้พันภูมิเฝ้ากับ น้องเวฟอยากลองฟังกับเป็นไงเงียบยัง
เงียบเลย
เงียบแล้ว
เงียบสนิทเลย
อ้าวงั้นก็ค่อยๆคุดเด้ เป็นไง
เอาได้แล้ว
ชัวร์
ผมลองฟังว่า
<laughs> พาพี่น้องไปฟังกับ อ่ะเงียบเลย อืมเงียบหมดเลย ไม่มีเสียงอะไรเลย เอาละทางงานค่อยๆเชาะออก
ฝนนะ
เดี๋ยวเอาจอบมาเด้อ เอาละครับจะเปิดนาโพรงแล้วครับผม เป็นปลวกครับ
เสียงหลาย
โอ้ยกระเด็นเข้าตาเลยผมเลย ค่อยๆด้วยนะอย่าให้ทะลุหลังพลุเด้อ
ลังหน่อยเพื่อน
นี่มาลุ้นกันว่ารังใหญ่ไหมครับ เอาพี่น้องสรุปหมดแล้วครับผม นี่พามาดูข้างในครับ เห็นไหมน้องพี่น้อง นู่นแม่ตัว เต็มเลย เอาละครับเดี๋ยวขุดเลยที่นี่ เห็นไหม โอเคเอาขนาดแค่พอเอาลวงต่อออกมาได้ก็พอ
จะออกไงนะคุณ
อ่าก็ได้ได้ได้ไม่มีปัญหานี่ถือว่าโพรงใหญ่มาก เดี๋ยวอย่าพึ่งภูมิเอากว้างกว่านั้นกว้างกว่านั้น
นี่นะ
อืม เอาละครับไก่จีเอาลังออกได้แล้วครับผมเดี๋ยวพามาดูครับ สวยมาก
แม่ง
เออเออ มีเมียยังไม่เมาอยู่เมียนึงเห็นไหมน่ะ เออไม่ต้องใช้น้ำมันไม่ต้องใช้น้ำมันโอเคไม่ต้องใช้น้ำมัน โอเคครับขออนุญาตขาบังตัวครับผม โอเคเรียบร้อยเนาะ
รีบเอามันเริ่มฟื้นแล้วนุ่นข้างในนุ่น
นี่
ข้างในนุ่นกระดิก
ไอไอตัวเอื้อมมือไปเอานั่นแหละระวัง
เอาได้เลยเดี๋ยว
โอเค เอาของใส่มาเว็บ เอาผ่านภูมิจะลุยแล้วครับจะตัดดังออกมาแล้วครับ ระวังมือเด้อที่ช้อนเข้าไปไปจับเอาเมียมันอีก ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวตัวอ่อนเสียหายของอร่อยครับผม เออนั่นตัวอ่อนล่วงแล้วครับพันภูมิเบาๆเบาๆ
ไม่มีมีดบางเนาะ
อืม
สุดความสามารถแล้ว
เบาเบาเบา
ขอตัวนี้ออกมาก่อน
โอ้ยนั่นตัวตัวที่ล่วงอะเอามาเอาเอา เอามาได้เด้อเสียดายตัวหนึ่งอ้วนๆนี่ดังน้อยดังน้อย
เฮ้ยยัง บักคือลือ
ออมยังอร่อยด้วย อ่ะโอเคได้ไหมได้ไหม เดี๋ยวถือไว้เดี๋ยวเว็บเด้อ
ครับ นี่นำอย่างเดียว
ยังไงพันภูมิมีตัวบินไหมดูนะ
ไม่มีแล้ว
เอามาทีละอันก็ได้โอ้ยเละหมดโอ้ยตรงนั้น สวยครับ ฐานภูมิโชว์หน่อยเอายกพลิกขึ้นมาพลิกขึ้นมาภูมิเออเห็นวังขาวๆนี่ครับผม โอ้ยสองตา หันมาภูมิ สวยงามครับ โอเค อือ
เจ้านี่ยังไงวะนี่
ไหนค่อยๆคิด ได้มาแล้วนะโอเควู้ยกี่ดังแล้วนี่
มีดังดัง
สุดยอด หมดยัง
เดี๋ยวว่ามีแซ่ดูอ่ะ
ยังเหลืออีกเหรอ
เดี๋ยว
หมดละมั้งส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้แหละ
เดี๋ยว เดี๋ยวตัวนึงเว้ยเสียดาย
เหลือตัวนี้ <laughs> โอเคเรียบร้อยครับโอ้ประสบความสำเร็จครับผมครั้งแรกของพานภูมิและพานเว็บครับ
<laughs>
ตีต่อหลุมครับผม
นนท์แท้แต่ต่อเป็นต้นไม้ครับ
เออนี่แหละของยาก อ่าเอาไว้งั้นแหละมันจะได้เปิดโพรงไว้งั้นแหละเดี๋ยวมันจะได้หายสลบ
ทิ้งพายหม้อหนึ่งแล้วหม้อเมาออกมา
เออใช่ใช่ทิ้งเลยเอานี้เลยนี่ครับพี่น้อง
กำลังฟื้นครับ
อ่ามันไม่ตายด้วยครับพี่น้อง
อนุรักษ์แล้วครับ
ขากระตุกกระติกอืมขากระดุกกระดิกอยู่เลยครับผม
<laughs> นี่ตัวนี้ตัวนี้ดูนี่ขาดูกระดิกนี่
อืม
นี่
นู่นตัวข้างในมันกระดุกกระดิกอยู่โอเคครับ
เขียสลบครับ
ปล่อยมันไว้
พรุ่งนี้เช้าก็ฟื้น
ให้มัน อ่าให้มันทำรัง
ไปถึงพรุ่งนี้เช้าแล้ว
ให้เรากินต่อไปนะครับ
ชั่วโมงเดียวก็ฟื้นแล้ว
โอเคครับกลับบ้านกัน ครับนี่แหละครับผลงานของเราค่ำคืนนี้กับผมกับสามพรานกับผมครับมือใหม่นะแต่ได้กินกับผมครับ <laughs> โอเคครับฝากติดตามนะเด้อพี่น้องค่ำคืนนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ